เอาสวัสดีครับก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นอีหยวกเน่าตอนนี้ก็สติแตกเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ ตอนนี้นะครับ อ่าตอนนี้ก็หัวเราะทั้งน้ำตาครับพี่น้อง เอฟ ซี น่าชื่นอกตมนะครับ นี่แหละครับนะฮะ อะไรอีบุญบ่มีชีวิตจงเจริญ อ่าอะไรเรามีหลวงพ่อหีคุ้มครอง เออคออยู่ไว้ครับชีวิตกระจงเจริญแหละนะครับ ตีไปแวะอยู่ <laughs> เออเอาของมักเนาะเออก็ต้องแขนข้อเนาะ <laughs> เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะโอ้ยรุ่นเดียวเหรียญเดียวในโลกนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะสร้างโดยอาจารย์กา มวลสารสร้างเอามาแต่เจ็ดภาษาพุ่นละ เนี่ยเพื่อสิหามาได้บ่แม่นธรรมดารุ่นเดียวเนี่ยหาไม่ได้นี่เอามาประมูลขายแล้วบัดนี้ เออเอาประมูลขายให้อะไรปลาเข็งคางดำแล้วบัดนี้ <laughs> คือเปลี่ยนกันแขนเนาะเปลี่ยนกันแขนก็ได้กับปลาเข็งคางดำ <laughs> โอ้กูฮาเลยนะครับนะ มันต้องแบบนั้นนะอืมนะ ตอนนี้ก็หยวกเน่าก็น่าชื่นอกตมครับ มันก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วเนาะวันนี้ก็วันที่สองแล้ววันที่เจ็ดอีกเด้ใกล้จะจ้อนี่เด้อ นะโอ้ยนะครับยิ่งมาอุกอ่างเข้าไปอีกทีนี้ เอออุกอ่างเข้าไปอีกแล้วสิ่งที่สำคัญแม่ก็ได้ออกมาโพสต์แล้วนะแม่นอกไส้บะนี่ ออกมาโพสต์นี่นะคะร่วมกันร่วมกันทำบุญค่ะ นะ ทำบุญนะคะเนาะ ให้กับลูกสาวอีสานค่ะอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะเออ ร่วมกันทำบุญทำบุญอะไรอีกอีงอกเศษฝรั่งเหรอ มึงออกมาเรียอะไร มึงออกมาโพสต์ซุมศอกซุมทนอีเวนนะ มึงมาทำบุญอะไรอีก บุญไม่ไม่จบไม่สิ้นใช่ไหม นะหรือมาเอาเข้ากระเป๋าอีเวนนี้ ทำบุญอะไรของมึงนะ นะ ประตูหน้าต่างยังไม่เสร็จอีกบ่หรือยังไง บริจาคทำรั้วบอกวันนี้หรือยังไง นะ โอ้อีกแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยนะครับ ร่วมกันทำบุญ เออ กับหยวกเนา บุญ ทำบุญอะไรเนาะบัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮะ นะ อะไรค่อยโบเกี่ยวเด้อค่อยสายสิ สายเสียมซื่อๆด่า เออบอกเฮ้ยจังไดมึงมาด่ากูเป็นหยังนะ มันเป็นแบบนั้นไง เออร่วมกันทำบุญไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ คนขายข้าวแกงด้วยทำบุญครบพันวัน เออ ทำบุญวัดครึ่งบอกฮะ ทำบุญวัดไหนอีกทีนี้ฮะ หรือทำบุญเข้ากระเป๋าตัวเองบอกหรือยังไง อีหานั้นตอนนั้นก็อะไรครับไปเปิดรับบริจาคแม่น้องแซ่ไปเปิดรับบริจาคให้ป๋าไง ป๋าช่างแม่งไงจำได้ไหมไปเปิดรับสติกเกอร์ แล้วมึงไปทำบุญที่ไหนล่ะทีนี้เหรอ มึงไปทำบุญที่ไหนมึงไปเรียอะไรมึงไปเปิดรับสติกเกอร์สติกเกอร์เขาทีนี้ มึงไปทำอะไรเหรอใครบอกให้มึงไปเปิดรับบริจาคอีเวนอีสัตว์ อีส้นตีน นะ มึงจะทำบุญไปถึงไหนเหรอ ทำบุญอะไรอีกกูถามมึง โอ้ยทำบุญเขาถุงส่งเจ้าของเนี่ยกูว่านี่ จะไปเฮ็ดอยู่วังสะพุงตี นะ จะไปทำบุญที่บ้านมันบอกยังไง ทำบุญประตูหน้าต่างบอกคือทำรั้วรอบบ้านบอกเหรอ จะได้ประตูสเตนเลสเลื่อมย่ำๆเหมือนเขาบอกหรือยังไง ทีนี้นะครับตัวการทีนี้ เห็นไหมล่ะ โอ้บ้านขอทานครับพี่น้อง เห็นไหมครับบ้านขอทานเป็นยังไงอาเขียนป้ายไว้ด้วยนะ บ้านขอทาน จาก เอฟ ซี บัดนี้เด้อ เออเอาฝาเฮือนนะแผงนั่นแผงนี่เอาไปบริจาคเอา เอาพี่น้องของหนูก็เขียนไปเด้อ มีอะไรนะฝ้าเพดานบอกโอ้ตายแล้วครับในนิทานเรื่องนี้ ฮะ อะไรเห็นอะไรเยอะขึ้นอะไรหลายๆอย่างจนรับไม่ได้แล้วอ่ะ อะไร บ่ ไม่เห็นก็ต้องเห็นแล้วครับตอนนี้ อ่าทำไมครับถึงกล้ามาพูดแล้วไม่อายแล้วครับไม่มียางอายแล้วครับตอนนี้ ออกมาลงขันลงโอ่งแล้ว เออ เว้าเล่นเว้าหัวก็พอหัวเนาะ <laughs> มันเป็นจังสั้นได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮ็ดบุญครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้แต่เป็นสิได้บุญเนาะ อืมคือสิเป็นตอนมาอุลูดแล้วเนาะ <laughs> บุญนะเนาะ <laughs> นะ อ่ะคือสิเป็นตอนมาอุลูดนะบุญเนาะโอ้คือสิดำมาปื้อๆเลยเนาะ <laughs> มันคือสิเป็นไพ่มาแล้วนะบุญนะเนาะ <laughs> แม่เพิ่นก็มาอันเลียไล่เงินให้ลูกสาวเพิ่นได้ครับวันนี้ร่วมกันทำบุญนะ ให้กับลูกน้องใสของอีสานค่ะ <laughs> บุญซะอีกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮะ ฮะ สาธารณประโยชน์ได้อะไรฮะเห็นบอกเขาเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าอยู่บุญบึ้มอยู่นั่นน่ะไปซอยเขาแต่แม่ ฮะ บ่หรือยังไง บัดเป็นการเป็นงานปะก็ไปเซิร์นยากู้มาเถอะ เออโอ้ยเนาะหาแต่เซิร์นแต่มนต์ยังกระดักกระดอเนาะจากอยู่เฮือนคนมีงานนั่นน่ะอืม ไปบิณฑบาตยามมื้อเช้าหั่นนะเกือบบ่ใส่นั่นน่ะเออนะ ญาติกันลงวัดแตกอยู่วุ่นวุ่นอยู่เพิ่นว่าเออนะ มาบ่ทันพ่อห้องพ่อไห้เพิ่นว่าลงมาบิณฑบาตก็ได้เออนะหน้าก็บ่ได้เฮ็ดเพิ่นว่าเปิดฝาบาตรก็มีคนป้อนข้าวให้กินรถเนาะสูนี่เนาะเพิ่นว่าได้ เออ แล้วมันให้มันซ่าหยังกับยาคู่ก็ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม มันบ่มีคนไปม่นให้มันเอาไปม่นยาคู่อะนะ มันก็เลยอยากหายบัดนี้ โอ้ยหาต่ำสุดน้ำบักหัวเหลื่อมบักโกนหลอนเอ้ยเนาะสู่เนาะ รู้จักตัวเฮือนคนมีงานมีงานกับมาโลเป็นหยังให้ตัวไปม่นไปเซิ้นอยู่นั่นเนาะ เออเพิ่นลงมาบิณฑบาตยามมื้อเช้าน่ะเกิดฮอบ่ใส่บัญญาติก็ลงวัดอยู่วึ่นวึ่นวึ่นลงมาบัดว่า พูดได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่แม่นพ่อด้ามผู้นี้ <laughs> อ่า บ่เว้นแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้โอนเด้อนะครับพี่น้อง
นี่นะคะ สิ่งที่เราไม่อยากเข้าวัดค่ะ นะ สิ่งที่เราไม่อยากไปค่ะ นะ อืม มันเป็นแบบนี้ค่ะ นะ อืม เขาก็จะมองจะซอมเราค่ะ มันอยู่ในเป้าสายตาเขาค่ะ นะ อืม นะ ถ้าเราบริจาคน้อยแบบนี้ค่ะ นะ เขาก็จะว่าเขาเราค่ะ เขานินทาเราค่ะ นะ เพราะเรามีกว่าเพื่อนค่ะ เราต้องบริจาคเยอะค่ะ นะ อืม และอีกคนนึงค่ะ นะ ก็ไม่ถูกกับเราค่ะ นะ ไปแล้วก็มองหน้ากันไม่ติดค่ะ มันไม่ได้บุญหรอกค่ะไปค่ะ นะ เออ ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
เพิ่นอ้างบ่บ่อยากไปวัดน่ะนะครับพี่น้อง
อ้าวทำไมไม่ทำบุญให้ตุ๊กตาบ้างล่ะ
เพิ่นก็อ้างว่า บ่ถือกับเขาไปวัดกับเขาซ้อมเขาเบิ่งเพิ่นเขานินทาเพิ่นนั่นน่ะเขาเว้าขวัญเพิ่น <laughs> ไปเทื่อใดก็ปล่อยออกมาแต่ปากวัดพุ่นเด้อครับพี่น้องเอ้ยแต่เป็นสิได้บุญหลาย ปล่อยออกมาแต่ปากวัดครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ยากู้นะครับพบกว่าล้านวัดปฏิหมาสีแม่มึงเอ้ย <laughs> ยากู้เดโบจนดิ้นหมดแล้วครับด่ากูบ่ <laughs>
ก็บ่ได้เว้าใส่เจ้าเด้อเจ้าบ่ต้องหันมาเด้อ <laughs> ข้อยบ่ได้เว้าใส่เจ้าดอกเจ้าบ่ได้หันบ่ต้องหันมาดอก
อืม พอยังไปเบิ่งคลิปบักไหลศูนย์แล้วครับบ้านนี้ <laughs> เออนะ ศูนย์แล้วบัดนี้ อ่าบ้านถ้าเขียน ผู้ลายนามโอ้ยครับบ่แม่นพ่อดามบ่ดีแล้วครับ เต็มหมดละฝาเอื้อน <laughs> ยาวเหยียดครับ ซื้อผู้นั้นซื้อผู้นี้เห็นบ่ครับบริจาคกับ กำแพงวัดน่ะนะ เออนางนั้นนางนี้พร้อมครอบครัวผู้ใดครับบ่แม่นธรรมดาเด้อ